มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวต้มกับป้าเดือน อาหารเช้าป้าเดือน กินข้าวต้มกับไข่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็กับผักกาดดอง บ่ได้ยำดอกพี่น้องเอ้ย กินจั่งซี้ ข้าวต้มผักกาดดอง แล้วก็มีขนมนำพี่น้อง มีขนม มีขนมสาลี่นำ ขนมสาลี่เพิ่นเอามาให้ กินข้าวต้ม มาพี่น้อง มากินข้าวต้มนำป้าเดือน กินกับไข่ เพราะว่าป้าเดือนเป็นโควิดมาหลายมื้อแล้ว ป้าเดือนก็เลยกินข้าวต้ม ป้าเดือนบ่อยากข้าวสวย ป้าเดือนเลยอยากข้าวต้ม ก็เลยกินแต่ข้าวต้ม เบิ่งไข่เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง นี่ สุกกำลังดี บ่ถึงกับเป็นยางบักตูมดอกพี่น้อง กำลังแซ่บๆ ส่ำนี่ ต้มไข่ส่ำนี่กำลังแซ่บ ป้าเดือนมักจั่งซี้ล่ะ เป็นยางหลายก็บ่มัก มักไผมักมันเนาะค่ะเนาะ นี่กำลังกินดีพี่น้อง เบิ่งไข่ ป้าเดือนกินกับข้าวต้ม ข้าวต้มกับข้าวกล้อง เพื่อสุขภาพเนาะค่ะเนาะ เบิ่งนะ แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ ไข่เป็นตาแซ่บตาแซ่บนี่ แดงฮ้วนๆ อยู่ กินเสริมสร้างวิตามิน นี่ ก็มีผักกาดดองนำ ผักกาดดองมัน กระป๋องก็เค็มอยู่แล้วเนาะ ออกเค็มๆ หวานๆ เนาะ รสกลมกล่อมอยู่ ป้าเดือนก็บ่ได้ปรุงอิหยังหลายดอก ตักออกมาก็กินจั่งซั้นล่ะ ผักกาดดอง บ่ได้เฮ็ดอิหยังใส่ บ่ได้ยำได้หยังดอก กินผักกาดดองกับอันนี้ค่ะ แล้วก็มีต้มไข่ อันนี้ไข่นี่ก็ต้มคือกัน แต่ว่าจ่งไว้ถ้ากินกับข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียวป้าเดือน มีข้าวเหนียวอยู่แอบหนึ่ง ไว้กินกับข้าวเหนียวมื้อเว็นเนาะค่ะเนาะ เมื่อคืนฝนตกแฮงแฮงพี่น้อง ป้าเดือนนั่น มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 5 แล้วเนาะค่ะเนาะ เป็นโควิดมื้อที่ 5 แล้ว อาการก็ดีขึ้นตามลำดับแล้วล่ะ ก็บ่มีไอแล้ว แต่ว่าก็ยังอ่อนเพลียเล็กน้อยอยู่ บ่ถึงกับอันนั้น เพราะว่าเกิดอาการปวดหลังนี่ล่ะ กับปวดหัวเข่านี่ล่ะ รุนแรง ไข้ป้าเดือนก็ลดแล้ว ไข้ลดตั้งแต่เป็นไข้อยู่มื้อเคิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คืนหนึ่งกับมื้อเคิ่ง กินยาแล้วก็ลดแล้วไข้เดี๋ยวนี้ อาการดีขึ้นแล้วล่ะ แต่เฮาก็เป็นไข้ เฮาก็อ่อนเพลียอยู่เนาะ เทิงป้าเดือนก็บ่ได้อันนั้น ป้าเดือน มื้อคืนป้าเดือนก็รีดผ้า ถูบ้าน เฮ็ดงานคือเก่าล่ะพี่น้อง ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงผู้ใดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ ซั้นก็มาเขียนไว้ใต้อันจดหมายน้อยไว้คลิปป้าเดือน ช่วงนี้ป้าเดือนบ่ค่อยดีนำ ตาลายนำพี่น้องเอ้ย บางทีอั่นอยู่ซื่อก็วินหัว ป้าเดือนก็บ่ค่อยได้อันนั้นปานใดดอก คลิปป้าเดือนก็ลงห่างๆ บ่ค่อยได้ลงรัวๆ คือแต่ก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสุขภาพบ่ดี ย่างไปอั่นข้างนอกก็บ่ได้คือแต่ก่อน เฮายังเป็นโควิดอยู่ เขาก็เลยนั่นจำกัดหม่องอยู่ ป้าเดือนเซา ป้าเดือนก็สิไปอั่นหาถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเฮาเบิ่งคือเก่า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัย ขอบคุณทั่วโลก Thank you you so much my friend. Thank you, thank you. See you next time. เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน เอากับข้าวเช้ามาให้พี่น้องเฮาเบิ่งว่าป้าเดือนกินข้าวต้มกับอิหยังแหน่ ซุมื้อบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอก เพราะว่าป้าเดือนบ่ได้กินข้าวเป็นตุเป็นตังมาสองมื้อแล้ว กินแต่กินขนมปังไปจั่งซั้นเนาะพี่น้อง กินขนมปังไปจั่งซั้น กินขนมปังชุบไข่ทอดนี่ กินมื้อละแผ่นสองแผ่นหนึ่ง ป้าเดือนบ่ได้กินหลาย นอกนั้นก็กินกล้วยเป็นส่วนมาก ป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า กินบ่บกจกบ่ลง ย่อๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปข้างหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ